หนุ่มใหญ่ใจสปอร์ตครับ ชอบเล่นกีฬาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่รู้กีฬาอะไรแกชอบนะแต่แม่เพิ่มสมบัติเนี่ยเด็กอาจารย์เอ๋
เนี่ยจำได้กันไหมครับเออ
อ่าป๋านาป๋านา
ถ้าใครเป็น แฟนตัวยงของตะกร้อลอดห่วงนะครับคงจะจำกันได้
คนนี้ติดรางวัลแบบไม่มีเหตุผล
อ่าขนาดตัวอยู่ที่ไหน
สระบุรี
โอ้โหบอกว่ายังไงครับ
โทรมาบอกลูกอะไรก็ได้เข้าห่วงใครเปิดห่วงเดี๋ยวเอาไปลูกละห้าร้อย
โอ้โหเป็นยังไง ยังไม่เห็นนักกีฬาด้วยซ้ำไปพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดรู้หนูนี่ลูกละพันอยู่ต่างจังหวัด
อ่า โอ้โห แจกจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า ไปล้อเล่นกันไม่ใช่นะครับโอ้
แกของแท้แน่นอน
เป็นที่โจทย์ขานกันสำหรับ นักกีฬานะครับที่มาทำการแข่งขัน แถวแถว บางปะกงเรานี่นะครับ
พระรามครับหมายเลขหกบวกไปยี่สิบคะแนน ครั้งที่ หนึ่งครับโอ้โห